จังหวัดสกลนครเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีชาวเวียดนามอพยพหนีภัยสงครามเข้ามาอาศัยในประเทศไทย ปัจจุบันชาวเวียดนามได้รับการปลูกฝังให้มีความเป็นคนไทย ผสมกลมกลืนให้อยู่ร่วมในสังคมไทยได้อย่างลงตัว พร้อมให้ได้ชื่อว่าเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนาม
มันก็อพยพมาเนาะก็เหมือนเขมรอพยพมานี่แหละมันก็ลำบากตอนนั้นก็ แต่ยังดีที่มาตอนนั้นก็การเมืองทางนี้ก็ยัง ครับก็ยังช่วยเหลือดีคือยังไม่มีความขัดแย้งทางระหว่างประเทศตอนนั้น ก็ลำบาก
แล้วจากอาหารเวียดนามที่มันจนตอนเนี้ยกลมกลืนเป็นอาหารไทยไปแล้วเนี่ย
ก็มีนะครับต้มเส้นนะครับ ต้มเส้นเวียดนามแล้วก็มีกาแฟแบบเวียดนามนะครับกาแฟเวียดนามแล้วก็มีขนมปัง แล้วก็มีผักหม้อ นะครับ มีหลายอย่างครับมีเยอะ
ค่ะอาหารเวียดนามนะคะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่ชาวเวียดนามนำเข้ามาสู่ประเทศไทยค่ะ เมื่อสมัยก่อนหากจะรับประทานอาหารเวียดนามจะต้องเดินทางมารับประทานที่จังหวัดตามแนวชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขง แต่ปัจจุบันนี้สามารถหารับประทานได้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยแล้วค่ะ อาหารเช้าสไตล์เวียดนามทั้งไข่กระทะ ขนมปังเวียดนาม กาแฟร้อนเวียดนาม และก๋วยจั๊บเส้นร้อนๆยกมาบริการนักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดสกลนคร ภายในร้านอาหารของคนไทยเชื้อสายเวียดนาม ที่เปิดมานานกว่า 70 ปี
คืออาหารเวียดนามแต่ว่า
สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น 4 ช่วงวัย
รสชาติเขาเคยชิมแต่ชอบ
เป็นที่ถูกใจของผู้ที่ชื่นชอบอาหารเพื่อสุขภาพ
กินรสจัดอันนี้ครับ
ก็จะชื่นชอบแบบอาหารแปลก แต่ว่ามันจะถูกปาก คุ้นลิ้นฮะ <laughs> อันนี้คุ้นลิ้นรสชาติเราก็จะปรับปรุงมาจาก จืดที่อยู่เวียดนามจืดมาก แต่เราก็มาปรับปรุงให้เข้ากับของคนไทยที่นี่ครับ ครับได้รับความนิยมขึ้นเยอะครับ
แม้ปัจจุบันประชาชนชาวเวียดนามได้ผสมกลมกลืนกับคนไทยเกือบหมดแล้ว แต่อาหารพื้นบ้านเวียดนามยังคงเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงรากเหง้าที่มาของบรรพบุรุษได้เป็นอย่างดี สมัยก่อนชาวไทยไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาหารเวียดนามมากนัก ต่อมาชาวเวียดนามที่อพยพเข้ามาในไทย เริ่มมาทำอาหารขาย ปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทย และเป็นที่เข้าใจตรงกันว่า หากต้องการรับประทานอาหารเวียดนามให้ถึงแก่นแท้ ต้องไปที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดริมแม่น้ำโขง แต่ปัจจุบันอาหารเวียดนามได้ขยายสาขาไปตามหัวเมืองใหญ่ เพื่อรองรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารเวียดนาม ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
มีกล้วย มีมะเฟือง มีแตง มีพริก มีกระเทียมอย่างนี้ครับ ครับผม แล้วก็จะหยิบแหนมเนืองมาใส่ แล้วก็ห่อ แล้วก็ราดน้ำจิ้มทาน จะมีผักเป็นกับแกล้ม คนเลยชอบนิยม มาทานอาหาร เพื่อสุขภาพที่เวียดนามอาหารเวียดนามนี้ มากอันนี้ครับ
อาหารเวียดนามมีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว ยังเป็นอาหารที่หารับประทานได้ไม่ยากในปัจจุบัน การเสิร์ฟอาหารพร้อมผักสดๆ ถือเป็นเสน่ห์ของอาหารเวียดนาม ตรงใจกับชาวไทยที่รักสุขภาพ เป็นการผสมกลมกลืนด้านวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของประเทศกลุ่มอาเซียนอย่างไทยเวียดนามได้อย่างลงตัว ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนตรชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT North East รายงานจากจังหวัดสกลนคร